แปลกๆวะ กูแรงอะไรอ่ะ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย พรวโอ้โหตายเลยอ่ะ ทำไมอ่ะวันนี้มันวันอะไรทุกคนผมหยุดเล่น ยัดแม่งเลย เทนเว้ยกระหนกเว้ยกระหนกเว้ย จบเลยจบเลย
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ผมอยากรู้แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่โกงครับผมมันโกงนะ โอเค ก็ไม่ทันแล้วสินะ บอกลาแม่แกได้เลยนี่ แปลกๆวะ กูแรงอะไรอ่ะ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย พรวโอ้โหตายเลยอ่ะ ทำไมอ่ะวันนี้มันวันอะไรทุกคนผมหยุดเล่นไม่มี เฮ้ย มึงหิวเหรอ ฮะเฮ้ย หาเรื่องใช้แข่งอ่ะน้องไปแล้ว ไม่ทำตัดภาพมานอนนอกบ้านไอ้หนุ่มตัวดี <laughs> แม่ด่ายืนเถียงเมียด่านั่งร้องไห้ <laughs> ตัวเองพูดคำนี้กับเขาได้ไงอ่ะ <laughs> เหี้ย ขำ ตัวเองทำพูดอย่างนี้กับเขาได้ไงอ่ะเบบี <laughs> ขำ ใช่แน่นอนนะผมไอ้หนุ่มมันทรงนี้แหละ ตัวเองพูดอย่างนี้กับเขาได้ไงอ่ะ <laughs> แม่ด่านี่ไม่ได้สวนทุกคำเถียงทุกคำครับผม อย่าให้พูด <laughs> ไอ้ปาล์มก็อีกคน ทรงนี้ วันนั้นวันนั้นไอ้ปาล์มมันโทรหาผมมันแล้วผมเล่า วันนั้นไอ้ไอ้ปาล์มมันโทรหาผมแล้วแบบว่าแฟนบอกว่า <laughs> ปาล์ม เอาขยะไปทิ้งดิ ลุกอย่างไว <laughs> หรือไม่จริง หรือไม่จริง ผมยังจำวันที่มีคนร้องไห้เลยไม่ใช่ผมครับผมคนนั้นเป็นน้องผมเองนะผมจ้างมาดิ จะได้จะได้เหมือนแบบว่าเศร้านะจริงๆแบบว่า ชิวๆผม จริงๆชิวๆนะ กำลังตี Dark Slayer แล้ววันนี้มันวันอะไรทุกคนผมจะหยุดเล่นไม่ได้เลยอ่ะผมห้ามหยุดเล่นจนกว่าจะ supreme ทุกคนแต่ถ้าแพ้ก็คือเลิกนะตามตามเจียงตามเรื่อง <coughs> โหยเวน เวนเอ้ยมึงเห็นอะไรไหมนะกูเสีย flicker ด้วยเนี่ย กิ้งมาแล้ว แพ้พักชนะต่อ อกหักบอกเหยียบมดตาย ผมไม่ได้เป็นอะไรวันนั้นน่ะโอ้ ผมชิวๆดิ วันนั้นผมเหยียบมดตายจริงแล้วมดอ่ะคือมดมันมีพ่อแม่มันไงพ่อแม่มันก็แบบมาด่าผมว่าไปเหยียบลูกกูตายทำไมลูกกูแค่มาหาของกินให้กูผมก็เลยเศร้าครับผม เคลียร์ละ อุ้ยไม่โดนนะนะไม่โดนได้ไงวะเหี้ยสวนได้เลยนะ What the fuck เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ ร้องไห้ใน stream คนละคนแล้วผมน่าจะดูผิด stream นะอันนั้นน่ะน่าจะไม่ใช่ผมนะ พี่เคยิ่งคักดารินชลักเธอ ใช่เหรอ ขำวะ เสียทรงเกิน เสียทรงจัดอะ แล้วทำไมกลายเป็นเสียเปรียบอะกูงงวะเฮ้ย ต้องให้ใน stream ไม่ใช่ผมใครไม่รู้ดิ ใช่ผมที่ไหนล่ะ จะมีคนแล้ว ผมไม่เลื้อนขนาดนั้นนะผมผมไม่เลื้อนขนาดนั้นนะน่าจะน้องชายผมนะมีนะ ผมมีน้องหลายคนนะผม ดัดลิง ดัดลิงเขาหิวข้าวจังเลย มึงตายได้ยังวะอือผมหมดแล้วนะผมหมดแล้วดิผมหมดแล้วดิ ผมหมดแล้วผมหมดแล้วหมดจริงหมดจริงหมดจริง อ๋ออ๋อ แล้วมันหยิบไฮเตะมาทำไมวะทั้งที่ผมเป็น เออผมเป็นดับสุดท้ายได้ป่ะเออว่าเขาไม่ได้ผม tenmaze ไม่เล่นเกนชิน ใช่ผม แต่ไม่มีเหตุผลที่ผมไม่เล่นอยู่นะ อุ้ย มันตายนะนะโอเคสวย เฮียแล้ว ไอ้เฮียเอ้ย flicker กูเพิ่งมาเอง ulti เจ็ดวิสวยเพื่อนรัก ตายเลยสวยครับผมกูไปทำอะไรมาทำไม stack กูเต็มวะงงวะ มัน bug เหรอ ผมรู้สึกผมยังไม่ทำอะไรนะอุ้ยทาร่ามา ถอยถอยถอยดีกว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่ตลกครับผม บอกไปหันหอมมาดูน่าเชื่อถือกว่า ก็จริงผมบอกว่าเหยียบหมดตายก็คือเหยียบหมดตายครับผม ด่าไอ้แคทอย่างโหดที่กับแฟนอย่างหวาน <laughs> ใช่ครับผม เสียทรงหมดอะไอ้ปาล์มไม่ต้องพูดถึงไอ้ปาล์มหนักกว่าหมูเลย ที่หลอกเสียงสองด้วยอะเสียงสองที่หลอก <laughs> จริงไหม อย่าให้พูดนะ ความจริงทั้งนั้น เอออย่าโดนล้านนะไปเสียทรง แต่ผมรู้สึกมันจะไม่ชนะเกมนี้เลยว่ะแปลกๆ เหตุผลคืออะไรอ่ะ ก็เหยียบมดตายไงมันพ่อแม่มาด่าผมผมก็เศร้าดิผมแซดเลยพ่อแม่มดมาด่าผม ไอ้นี่มันเชื่อมกูบ่อยวะไอ้โหเดี๋ยว เชื่อมไปเชื่อมมากูครึ่งหลอดเฉยงง เพื่อนปล่อยการทุกคนต้องเล่นแล้วปะ ผมดู minimap ก่อนนะ เอา ดีแล้วจ้าเอ้ยไม่ดี แปลกๆนะได้กันไม่มาทุกคน เฮ้ยมันเอาแน่มันเอาแน่เออดูว่ามันจะรี สิ่งแปลกๆว่ะเหตุผลที่ไม่ได้เกนชินคืออ๋อไม่มีเวลาครับผม แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันเกม Pay to Win หรือเปล่านะเพราะเห็นคนเติมไปเยอะมากนะ แล้วน้องผมอ่ะที่น้องผมรู้จักก็เล่นเกนชินเหมือนกันนะแต่ว่ามันบอกว่า มันน่าเบื่อนะผมเดินจน โดนจนไม่รู้จะทำอะไรนะผมก็เลยไม่รู้จะเล่นทำไมนะผม สวัสดีครับมงแดงลงละโอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตแดงสักประมาณ สามสี่ วันแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะผม คือแดงมันก็สวยแต่ว่ามัน มันสวยเกินไป จบปะจบปะ มันตีไม่เข้าแล้วไม่ใช่แค่มันนะผมตีไม่เข้าเนี่ยโอ้โหดูดิมันเริ่มหนาเตอร์แล้วทุกคน ดาร์ฟมันแปลกๆอะดิดูดิดิ มันแปลกๆมันแปลกๆจริงมันแปลกจริง ยัดแม่งเลย เทนเว้ยกระหนกเว้ยกระหนกเว้ย จบเลยจบเลย เกมมันแปลกๆอย่างนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าชนะได้ไงวะงง ทิปตัวเดียวทิปตัวเดียว สอนเล่นหน่อยคืออะไร หิวคน เว้ย ชนะอีกแล้ว ไม่สมัครต่อจบละเอาเฮ้ยเดี๋ยว เติมกาชาปะ ไม่เติมครับผม ผมเห็นจนเบื่อละมงแดงนี่ <laughs> พอคนอื่นเริ่มมีแล้วมันก็จะอย่างเงี้ยผม ผมว่ามงแดงแม่งสวยสุดละผมจะปรับไปไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วกันนะแล้วค่อยมงเหลืองนะผมสองปีได้มงเหลืองนะ แล้วผมชนะอีกแล้วแต่ผมไม่น่าจะไม่ได้เอ็มนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรจริงที่สอง อีกสามเกมเว้ย ซาต้าโอเค เจ็ดเค เฮ้ยกอเลียอ่ะไม่ใช่คนละคน อันนี้กอเลียสรับสอนเล่นเมด กอเลียสเร็ววะ ทำไงให้